นมหนูแก๊สตันเช็คได้อย่างไร ถ้าใครอยากรู้ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์กันด้วย วันนี้สมใจให้ความรู้เรื่องแก๊สมีคำตอบให้ค่ะ อันดับแรกเราต้องเตรียมเครื่องมือนะคะ ใช้ประแจเบอร์ 19 แล้วก็ใช้คีมค่ะ อันดับแรกเราก็ใช้คีมจับที่แกนฝักบัว ขันออกมานะคะ เมื่อขันออกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็ยกโครงออกมาเลยค่ะเพื่อนๆ ยกโครงออกมา หลังจากนั้นใช้ประแจเบอร์ 19 นะคะ ขันตัวนมหนูแก๊สออกมา เพื่อจะมาเช็คว่าตันไม่ตันนะคะ อาการตันก็คือแก๊สมันจะไม่ปล่อยออกจากถัง โดยการที่เราเช็คโดยการตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะจะมีรูจ่ายแก๊สอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ส่องขึ้นฟ้าดูนะคะ ถ้าแสงทะลุมาแปลว่าไม่ตันนะคะ แก๊สจะออกปกติ ถ้าเกิดเราส่องขึ้นฟ้าแล้วไม่มีแสงทะลุผ่านตัวรูจ่ายแก๊สนะคะ แปลว่ามันตันนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดู ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีๆฝากกดแชร์กันด้วย วันนี้สมใจให้ความรู้เรื่องแก๊สไปก่อนค่ะ